ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะมือนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็เขาเนาะค่ะพี่น้องวันที่16พฤศจิกายนนั่นเนาะค่ะเลขวิ่งเงินแสนก็เขาเนาะค่ะ คุณแม่ให้มา4กับ6เนาะค่ะพี่น้องก็เขาเต็มๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ4กับ6เนาะค่ะล่างให้เน้นล่างค่ะล่างอย่างเดียวพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คุณแม่นำเดือนเนาะค่ะได้ส่งมาให้แอดเอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะค่ะ ออกปุ๊บก็ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็น แบบเลขวิ่งเงินแสน ที่คุณแม่นำเดือนส่งมาให้แอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะนี่ก็เป็น ที่ว่าวันที่16เนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่16เนาะค่ะพฤศจิกายนนี่เนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะเข้าเต็มๆเลยทั้งสูตร2พร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสูตร2ล่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าเนาะค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะหลัก10ล่างเนาะค่ะ4กับ6เนาะค่ะคุณแม่ให้มา4กับ6แล้วก็9 9ดับเนาะค่ะแอดกับกาออกตั้งแต่วันนุ่นเนาะค่ะตั้งแต่วันที่แอดเอาลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะสูตร2เลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็ให้มา3 4 5เนาะค่ะกระเด็นที่4เนาะค่ะกับเขาเนาะค่ะพี่น้องเขาทั้ง2สูตรเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะให้มาตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้เอาลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วเนาะค่ะมือนี่เนาะค่ะก็ได้มาแล้วได้มาเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องจะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องก็คอยรับชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะแอดเขียน วันที่ก่อนนะคะและแอดก็จะสรุปให้ พี่น้อง FC ได้ ชมกันเนาะค่ะว่าคุณแม่น้ำเดือนได้มาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สายวิ่งนี่ หลับเต็มๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ1 ธันวาเนาะค่ะพี่น้อง1 ธันวา65เนาะค่ะ ค่ะ ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องแล้วเขียนต่องวดเนาะค่ะ ต่องวด เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะหลักสิบล่างเนาะค่ะพี่น้อง หลักสิบล่างเนาะค่ะ หลักสิบล่าง หลักสิบล่างเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้อง เลขวิ่ง เงินแสน ได้มาแล้วเด้อออกปุ๊บก็ได้ปุ๊บเนาะค่ะพี่น้องคุณแม่ก็ได้ทำมาให้เน้นๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คุณแม่ก็ได้ทำมาให้เน้นๆเลยเนาะค่ะแอดก็ได้ คุณแม่ คำนวณเสร็จก็ส่งมาให้แอดเอาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ จะเป็นตัวใดนั่นก็ค่อยมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง หลักสิบล่างเนาะค่ะเลขวิ่งเงินแสน ค่ะเขาทั้งเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะเขาทั้ง สูตรสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่ก็ให้มาสองสูตรเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คุณแม่ก็ให้มาทั้งสองสูตรเลยเนาะค่ะ วิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้อง เลขวิ่งเงินแสนมา เนาะค่ะพี่น้อง เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะ มาเน้นๆเลยเนาะค่ะสูตรสองเด้อค่ะสูตรสองนี่ก็อย่าพลาดเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะพี่น้องสูตรสองเนาะค่ะ วิ่งเนาะค่ะล่างเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง สูตรสองวิ่งล่างนะคะพี่น้อง สูตรสองวิ่งล่างเนาะค่ะ ค่ะได้มาเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้มาเน้นๆแข็งๆเนาะค่ะงวดนี้อย่าพลาดเนาะค่ะอย่าพลาดการชมเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องพลาดคลิปนี้เรา สายวิ่งเนาะค่ะห้ามพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่ง อย่าพลาดเนาะค่ะ เพราะว่า ก็อาจจะมานำกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคุณแม่ให้มาเข้าคู่ให้วิ่งมาสองตัวจังซี่เนาะค่ะก็เข้าคู่กันเนาะค่ะคุณแม่บอกว่าให้รออีกเนาะค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะจับคู่ให้เด้อค่ะพี่น้องพี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เนาะค่ะเพื่อแอดลงคลิปปุ๊บเนาะค่ะทางช่องคองพารวยลง คลิปปุ๊บก็จะเด้งขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็จะได้เห็นเลยเนาะค่ะว่าแอดลง แนวทางไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะรอจับคู่อีกเนาะค่ะพี่น้อง รออีก จับคู่อีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะนี่ค่ะ เลขวิ่งเงินแสนมาแล้วเนาะค่ะทาง สูตรสองพร้อมนะคะพี่น้องค่ะ ทั้งสูตรสอง ค่ะเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ1 ธันวาคมเนาะค่ะพี่น้อง1 ธันวาคม65เนาะค่ะต่องวด หลักสิบล่างเนาะค่ะเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะได้มาแล้วเด้อค่ะได้มาแล้ว8กับ9เนาะค่ะพี่น้องค่ะสูตร2วิ่งล่าง6กับ9เนาะค่ะพี่น้องค่ะ6กับ9เด้อค่ะ ค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะสำหรับสายวิ่งนี่อย่าพลาดเด็ดขาดเด้อค่ะสายวิ่งอย่าพลาดนะคะ สายวิ่งอย่าพลาดเด้อพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอด คลิกออกแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะสำหรับแนวทาง ค่ะแล้วมีเลขดับเนาะค่ะพี่น้องเลขดับอีกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเลขดับเนาะค่ะ1เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง1 6 5เนาะค่ะ เลขดับเนาะค่ะ ดับล่างเนาะค่ะพี่น้องดับล่าง ดับสองตัวล่าง ดับสองตัวล่างเนาะค่ะมี ค่ะพี่น้องรอแป๊บนึงเนาะค่ะเดี๋ยวแอดเขียนเลขดับให้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเพื่อพี่ คุณแม่บอกว่าดับ ตลอดเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคุณแม่ก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะสำหรับเลขวิ่งงวดประจำวันที่1 ธันวาคมเนาะค่ะ เลขล่างดับคู่นะคะพี่น้อง ดับคู่นะคะ ดับสองตัวนะคะ เลขดับสองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้อง แม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องอัน แม่น้ำเดือนก็ได้ มาเอามาแนวทางมาฝากพี่น้อง FC เนี่ยนะคะทาง เลขวิ่งเงินแสนเนี่ยเนาะค่ะก็ได้มาแล้วออกปุ๊บก็ให้ปุ๊บเลยเนาะค่ะทางเลขดับพร้อมเนาะค่ะพี่น้องได้ให้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะเลขดับล่างดับสองตัวล่างเนาะค่ะ เลขดับสองตัวล่าง ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็นไหม ค่ะเห็นก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะพี่น้อง เห็นชัดบ่น้อค่ะ เห็นชัดไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง 1 ธันวาคม 65 ต่องวดเนาะค่ะ หลัก 10 ล่างเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะ 8 กับ 9 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้มา 8 กับ 9 สายวิ่งห้ามพลาดเนาะค่ะพี่น้อง สูตร 2 วิ่งล่างเนาะค่ะ 6 กับ 9 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะมานำกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง 8 กับ 9 ค่ะ สูตร 2 ก็ 6 กับ 9 เนาะค่ะ อาจจะมาด้วยกันเนาะค่ะ นี่เลขดับล่างเนาะค่ะ 1 ธันวาคม ดับ 2 ตัวล่างเนาะค่ะ มี 77 80 93 06 19 22 เนาะค่ะ 35 48 51 64 13 เนาะค่ะ แม่น้ำเดือนเนาะค่ะ ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะ ที่เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ กะสายวิ่งสายแล่นเนาะค่ะ กะแคปไว้เลยค่ะ สำหรับเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะ มาแล้วเนาะค่ะ คุณแม่ก็ได้ส่งมาแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง แอดไม่ได้ก๊อปมาจากไหนเลยค่ะ นี่เป็นจากแม่น้ำเดือนโดยตรงเลยเนาะค่ะ ที่ส่งมาให้เนาะค่ะ ส่งมาให้แอดเอามาลงคลิปฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ ที่แน่ๆอย่าข้ามโฆษณาเนาะค่ะ ดูเป็นกำลังใจให้แอดเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ พี่น้องก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ